ปุ้มปุ้มปุ้มสวัสดีครับโอ้ โอ้อะไรครับเนี่ย โลกระเบิดปีศาจบุกโลก เอ่อ ปีศาจบุกโลกอย่างรวดเร็ว ดาวเทียมครับโชคดีอ๋อมีนักวิทยาศาสตร์ที่รอดอยู่บนสถานีอวกาศ เอ่อสร้างอะไรสักอย่างแปลไม่ทัน ชื่อโปรเจกต์เคลียร์โลกสามปีต่อมา ยังไม่ทันเปิดคลิปเลย ปึ๊บ อันนี้น่าจะเป็นสัตว์ประหลาดปะ ยึดครองโลกนี่ไงโปรเจกต์เคลียร์โลก Clear Earth Hello World สวัสดีโลก โอเคสวัสดีครับทุกคน วันนี้พบกับเกม อะไรไม่รู้เหมือนกัน ถึงเกมทันไปไหม อ๋อขอบคุณนะ ที่เข้ามาในโปรเจกต์ เคลียร์โลก ทำความสะอาดโลกเออ ประมาณว่าแบบอยู่ดีมันมีปีศาจหรือเชื้อไวรัสอะไรสักอย่างบุกโลก ทีนี้โชคดีเรามีนักวิทยาศาสตร์ที่อยู่บนอวกาศนะครับ แก้ไขวิธีแล้วก็ส่งเรามาที่นี่ ตึ้นหลังจากสามปีเราก็มา ทำโปรเจกต์ของเราก็คือเคลียร์โลก อันนี้เราคุยกับ เอ ไอ อยู่ อันดับแรกเขาบอกว่า ให้เอานิ้วมาที่ทัชสกรีนอ่าแล้วเราก็จะเดินได้ โอเคได้ เหมือนจะเก็บของ คืออะไรเอ่ย Right earphone หูฟังหูฟังข้างขวา เราเจอหูฟังข้างขวาแล้วครับ อ๋อถ้าเราเจอหูฟังข้างซ้ายด้วยเราก็เจ๋ง <laughs> หูฟังเพิ่มเกราะสามสิบโคตรเจ๋งเลย หูฟังข้างซ้ายนะครับ ฟังข้างเดียวได้ไง แล้วไปไหนต่อ อ่ะ ระวังระวัง mutant สัตว์กลายพันธุ์ใช่ไหมมนุษย์กลายพันธุ์ใน mutant ได้เลย มันจะจัดการได้ได้ได้ไหนนะ เรื่องไหนปีศาจครับ ผมยังไม่เจอเลย เฮ้ยกระบอกปืนมันทำไปทางนี้ อ่าแล้วเราก็จะได้เลือด อ่าเก็บเลือดไปเรียบร้อย อ่า ก็เหมือนประมาณว่าเราไล่ยิงผี ไม่ไม่ยิงผีอันนี้เป็น สัตว์กลายพันธุ์ไหนลองดูถ้าเราเดินเราจะยิงได้ไหม ได้ โอเค ปั๊บ ชิวๆ ตัวนี้จะเป็นมือไหม เฮ้ยเฮ้ยเอออ่า โอ้ เมื่อ level up เราสามารถอัปเกรดอะไรได้มาก อันแรกเพิ่ม max เอช พี อันที่สองเพิ่ม damage เป็นวงกว้าง นี่เพิ่มอะไรอะ ไฟเยอร์ ลองดู ไม่รู้ว่าคืออะไร อ๋ออุ้ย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 โอ้โหโคตรโหดเลยเมื่อกี้ อ๋อ มันจะมีปืนแยกกระจายออกมาให้ อ๋อ เป็น shotgun ยิงเสริมมาให้ไว้แจ๋วแจ๋ว อ๋อ อันนี้มันคือเพิ่มอาวุธขึ้นมา อ๋อ เข้าใจแล้ว อันแรกคือที่เรากดไปคือเพิ่มปืนกล machine gun ต่อไปเราลดเช่น เราเน้นหลายๆปืนอ่ะ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ผมว่าอันนี้มันจะบังจอเอาอะ เดี๋ยวผมกด stop แล้ว up นี่ เอาเป็น machine gun ผมว่ามันน่าจะนี่ไงผมว่ามันจะบังจอเอานะ เอ่อ จะตั้งค่านี่ เออ ตั้งไม่ได้ เห็นป่ะไอเนี่ยปุ่มขาวๆเนี่ยอยากจะตั้งให้มันบางลงนะโอ้ โอ้โหโอ้โหโอ้โห ไรเฟิลครับ อืม อ๋อ อันนี้ อันนี้เหมือนเปลี่ยนปืนหลักเรานะ เป็นไรเฟิลแทน ขอเลื่อนหน่อยละกัน อ่า อ๋อ rocket launcher เห็นไหมมันจะบินอยู่รอบตัวเรา รถเฟี้ยวอ่ะ คือตอนนี้เรา full แล้วเรายืนเฉยๆก็ยังได้ ยืนรอ level up อืม machine gun ยิงหลายๆตัวคุ้มกว่า ยืนชิวเลย เฮ้ยเขาบอกฝั่งนู้นเหมือนมีอะไร เราต้องไปเก็บของป่ะ เออ เฮ้ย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  นี่เก็บ นี่นี่เอาหูฟัง ขั้นซ้ายแน่นอน อ่า คืออะไร เนย ทำให้หุ่นยนต์ของคุณผิวนุ่มขึ้น <laughs> อะไรครับเนี่ย เออ เอออ่า level up ราเฟิลเพิ่ม damage ไป เออ ปัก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 ไม่หลบได้ยิงก็ไม่โดนกดอ่อน เนี่ยเราอยู่ใกล้ๆเลือดไว้ ถ้าหมดเราเล่นพลาดเราก็เก็บเลือดได้ เฮ้ย มีของอยู่ฝั่งนู้น อ๋อ รู้แล้ว เรายืนเฉยๆไม่ได้เว้ยเราต้องไปเดินเก็บ ตกใจนึกว่าตาย เอาเป็น นี่มา โอ้โห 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 เฮ้ยเลยเลยเลย เฮ้ย อะไรครับเนี่ย เดอะใจหุ่นยนต์ตัวใหญ่ อยู่ตัวคนเดียว <laughs> อยู่ข้างหน้า โอเค ยูบอสซิล Can get it เอ่อ อืม อืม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 หุ่นยนต์นักมวย หุ่นยนต์ตัวใหญ่ Standing all alone with a blank face ก็เหมือนคือประมาณว่า เราเห็นหุ่นยนต์ตัวใหญ่ยืนอยู่ข้างหน้าเรา <laughs> เออ เออ ใช้ โอ้ โชว์ความนี่ไปแล้วกัน โอ้ แจ๋ว เออ เดี๋ยวจะแปลให้แบบฟังเป็นภาษาคนก็คือ เหมือนเราเห็นหุ่นยนต์นักมวยอ่ะ เออ โชว์แม่ไม้มวยไทยอยู่ คือเราจะทำไง เราก็คือโชว์ความอะไร ความ respect ก็คือความนับถือ เออ ว่าเรา อุ้ย นับถือมากเลยครับ คุณโคตรพ่อคุณแม่เก่ง เฮ้ย นี่ว่าได้ทั้งความ damage ได้ทั้งความเร็ว อุ้ย มีคีย์ด้วย มีคีย์ด้วย เย้ เมื่อกี้เราได้คีย์มาเยอะเลย โอ้โห แต่เราเจ็บ เจ็บเหลือเกินครับ นี่ นี่คืออะไรผมอยากรู้ อยากรู้ว่ามันเก็บไว้ได้อะไรไง นี่นี่นี่สเปรย์สเปรย์ นี่นี่เราลองดูเก็บ อ๋อ มันจะเพิ่ม stack เพิ่มแตกเวล เพิ่มแตกเวล โอ้ เวล เวล เวลจะมาไวขึ้น ไหนไหนไหนไปไหนกัน ไหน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 หลบได้หมดครับ ไป หมุนรอบตัว เฮ้ย บอสมาแล้ว บอสจะมาแล้ว บอสจะมาแล้ว เก็บของก่อน เซนเตอร์แมทตาม เออเป็นในเฮลเตอร์ เอาแล้ว โซโลลี่ไป เหมือนประมาณว่าอะไรอะ บางสิ่งบางอย่างที่ย้อนกลับ เป็นเมื่อฉันช่วยทุกคน อ่า slowly แล้วกัน <laughs> สุดยอด ภาษาอังกฤษให้สอง หมายถึงภาษาอังกฤษผมเนี่ยให้สอง โอ้โห บอส โคตรแรง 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 ขอเลือดก่อน ขอเลือดก่อน ปื๊บมา โอ้โห หลบได้ครับ หลบได้ครับ น้องหลบได้ครับ หน้าชนครับ โอ้บอสเลือดโคตรโต โอ้โห จะตายแล้ว จะตายแล้ว อัพอะไรดี อัพอะไรดี ทำ damage เพิ่มเลย ตอนนี้ไม่ไหวแล้ว ผู้หลบหมูหลบได้ไง โคตรเก่ง โคตรเก่งเลย ปึ๊บ ตัวปีดขึ้นนะ มันจะรอชาร์จทีหนึ่ง มันจะชาร์จเราทีหนึ่งแล้วเราก็หลบ ไปทางหนึ่งแล้วก็จะรอด โคตรเก่ง ผ่านมาได้ไงก็ไม่รู้ very good ตึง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  ตึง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  New Chapter ด่านที่สอง Yellow Desert Barbarian Fight โอเค ด่านที่สองเป็นด่านทะเลทราย นี่ปลดล็อกอาวุธใหม่ เออ อัปเกรดอะไรด้วย อัปเกรด อ๋อ เป็นปุ่มอัปเกรด เป็นอัปเกรด stack อันนี้เพิ่ม damage โดน ซึ่งเรายังสุ่มไม่ได้เลย เดี๋ยวก่อนใจเย็นใจเย็น เพิ่ม crit rate นะ ลองดูว่าเงินมันเอาไปทำอะไรได้มั่ง ไม่ใช่ซื้อของหมดเกลี้ยง เอ่อ อันนี้น่าจะเป็นเติมเงินนะ ไอ้ถังแดง เรียกว่าถังแดงแล้วกัน อันนี้ก็เป็นด่านนะ นี่เก็ตนะอ๋อโอ้ มี login ด้วย อ๋อ ไม่ใช่ อันนี้อัปเกรด นี่อัปเกรดปืนนะ อันนี้ยังล็อกอยู่ใส่ไม่ได้ ใส่ไหมอ๋อ ต้องใส่อีกอย่าง อืมอืมน่าสนใจ ต้องเคลียร์ด่านสามก่อนถึงจะปลดล็อก นี่มาอัพฉันเรามาอัพนี่เล่น เพิ่ม damage ผมว่าอัพเนี่ยไม่แย่นะ โอ้ ได้เดิม เพิ่ม damage ไป แรงแรง ยิงทีไส้กระดุ้ง โอ้ ได้มาอีกพันหนึ่ง โอ้โห เพชรเพชรผ่านรัวๆ อัพเกรดได้เยอะเลย โอ้โห ชอบชอบชอบ ตุ่มตุ่ม ได้เลือด เลือดผมว่าเฉยๆนะ เพิ่มมาแค่สิบห้าเนี่ยวะ <laughs> นี่เพิ่ม โอ้โห เพิ่มกล่องมาแค่หนึ่ง ไม่คุ้ม หุ้ย ได้ก่อนแล เพิ่ม damage ลดฐานเหรอ ห้าเปอร์เซ็นต์ เออ น่าสนใจ น่าสนใจ แล้วก่อนแดนทำอะไรได้อีกอะ อืม ก่อนแดนเหมือนจะเอามาสุ่ม สุ่มเกลือนะ ถ้าหมูเก็บ สองพันเจ็ดร้อย น่าจะคุ้ม เฮ้ย เพจพลาด เอาเดี๋ยวตายอีกแล้ว เอาซุ่มดีครับ โอ๊ะ ตามไม่พอ ไม่รู้เสียงเพลงเข้าปะนะ ข้างบ้านผมฉลองอะไรกันก็ไม่รู้ อืม very good สำหรับเกมนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วกัน เอ้ย อะไรเอ่ย เหมือนเราจะ มันก็จะให้เราอัปเกรด ไม่อัพจ้ะ ไว้แค่นี้แล้วกัน เกมนี้ เออ เล่นไปละตาหนึ่ง เที่ยงคืนละ ดูทำไมก็ไม่รู้ โอเค สำหรับวันนี้เกมนี้ก็ลาไปก่อน ผมรู้สึกว่าผมติดปัญหาลีลา พูดเยอะ เกมมันเลยเล่นได้ไปแค่ด่านเดียวเองเห็นปะ <laughs> โอเค คราวหน้าเกมต่อไปผมจะ รีบให้ไวขึ้นหรือเปล่า หรือถ้าคุณชอบแบบช้าๆเนิบๆ ก็บอกได้นะ เพราะผมก็ชอบโม้ ขี้โม้ โม้เหม็น โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย